พอร์ช ศรัณย์มีลูกแล้วน้องโฮมอายุ 9 เดือน คุณพ่อเห่อเบบีสุดๆ สืบเนื่องจากกระแสข่าวเมาพระเอกซุปตาซุกลูกจนหลายคนพากันสงสัย และตั้งกระทู้สืบหาต้นตอกันจ้าละวัน ล่าสุดในงาน Avatar The Last Airbender บรรดาผู้สื่อข่าวก็ต้องออกอาการเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เมื่อพอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์ได้เปิดใจแบบไม่มีกั๊กขณะให้สัมภาษณ์ว่าเจ้าตัวมีเบบีเป็นของตัวเองแล้ว ซึ่งก็คือน้องโฮม เชอพัทอายุ 9 เดือน เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในวัยน่ารัก จนคุณพ่อป้ายแดงทั้งเห่อทั้งหวงแบบสุดๆ ส่วนทางด้านรายละเอียดเกี่ยวกับคุณภรรยาจะเป็นใครนั้นพอร์ช ศรัณย์ขออนุญาตเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว เพราะไม่อยากให้กระทบกับการใช้ชีวิตของภรรยา ผมรอมานานมากว่าเมื่อไหร่เรื่องนี้จะหลุด เพราะผมใช้ชีวิตของผมแบบปกติมาตลอด เพื่อนศิลปินดารารู้กันทุกคน เวลาไปไหนมาไหนผมก็พาลูกไปด้วยกัน ผมพาเขาไปแคมปิ้งตั้งแต่ 6 เดือนแล้ว คือไม่เคยซุกเลย แค่ไม่รู้ว่าจะออกมาบอกยังไงมากกว่า ถ้าถามถึงความรู้สึกที่ว่ามีลูกเลยนะ เป็นความรู้สึกดีครับ เขาเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ทำให้ชีวิตของผมก็ดีขึ้นมาก ผมแทบไม่มีปาร์ตี้ ไม่มีอะไรเลย และที่ไม่ค่อยรับงานละครก็เพราะลูกด้วยนั่นแหละ ผมอยากใช้เวลาอยู่กับลูกให้ได้มากที่สุด ขนาดเพื่อนนัดไปเที่ยวหรือนัดกินข้าว ผมยังไม่อยากไปเลยครับ เพราะผมต้องทำกับข้าวให้ลูกกิน สำหรับคุณแม่หรือภรรยาผมนะครับ จริงๆเขาเป็นคนนอกวงการ และเขาก็ขอผมเอาไว้ด้วยว่า อย่าเอาตัวเขาเข้ามาอยู่ในสื่อ ดังนั้นผมจึงเคารพสิทธิส่วนตัวของเขาครับ ก็จะเห็นว่าในโซเชียลแทบไม่ลงรูปเลย จะแยกเลยครับ เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว ยอมรับนะครับว่าหลงลูกมาก ซื้อของให้ลูกเยอะมาก ซื้อของเล่น ของใช้ เสื้อผ้า เขาโตเร็ว ก็ต้องซื้อเยอะ ต้องเปลี่ยนบ่อย ตอนนี้ลูกผมยืนได้แล้วนะครับ เรียกป๊าป๊าได้แล้วด้วย